สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานแสดงรถยนต์อีกหนึ่งงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่หลังจากมอเตอร์โชว์ครับ นั่นก็คือ Big Motor Sale 2020 ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าภายในงานครับจะมีรถอะไรมาจัดแสดงแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นนะครับจะมากมายขนาดไหนกับงานมหกรรมยานยนต์เพื่อขายแห่งชาตินะครับ ปีนี้จัดกันในรูปแบบของ New Normal ครับ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมงานนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกับ AutoMotorThailand เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อรับชมข่าวสารการเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่เราจะนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ว่าแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับรถเด่นแคมเปญแรงงานนี้มีเพียบครับ ผมมาอยู่ที่พื้นที่จัดแสดงของรถยนต์ Mazda ครับที่เห็นนะฮะดอกเบี้ยเนี่ยมาเลยครับ 0% สำหรับตัว CX-3 ครับค่าย Mazda ในงาน Big Motor Sale ในปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปฟังจากผู้บริหารครับ
ครับ สวัสดีครับ Mazda Booth ในงาน Big Motor Sale ปีนี้นะครับ ไฮไลท์ของบูธ Mazda ก็คือข้อเสนอพิเศษที่เราได้จัดแสดง มาหยิบยื่นให้ทุกๆท่านนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%นะครับ มีฟรีประกันภัยชั้น 1 แท้ Mazda Premium Insurance นะครับ มีในเรื่องของการขยายเวลารับประกันคุณภาพนะครับจาก 3 ปีเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ มีในแพ็กเกจฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับเป็นเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยเราก็ยังมีของพรีเมียมจาก Mazda สำหรับผู้ที่จองซื้อตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับในงาน Big นะครับก็จะมีนาฬิกา Premium Watch ของ Mazda นะครับมี Mazda Travel Bag นะครับซึ่งตรงนี้เป็น Mazda Premium Item นะครับเป็นของกำนัลของของขวัญ พรีเมียมที่เราให้กับทุกท่านที่จองในงานนะครับนอกเหนือจากข้อเสนอพิเศษแน่นอนนะครับ Mazda ยังคงมุ่งมั่นในการออกแบบรถยนต์นะครับให้ดูโดดเด่นและก็สปอร์ตมีสไตล์นะครับในงาน Big Motor Sale เราได้นำตัว Mazda CX-30 นะครับรุ่น Signature Style นะครับซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันของแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยจะออกแบบให้เกิดภาพลักษณ์ที่ สปอร์ตในขณะเดียวกันดูหรูหรานะครับเลือกใช้คู่สีต่างๆนะครับที่ตัดกันไม่ว่าจะเป็นสีดำเงานะครับสีของชิ้นวัสดุของโครเมียมนะครับรวมถึงสีพิเศษ Holy Metal Grey นะครับก็เป็นไฮไลท์ของงานนะครับของบูธ Mazda กับ Mazda CX-30 Signature Style นะครับ นอกจาก CX-30 แล้วนะครับรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่นนะครับคือ Mazda 3 นะครับ Mazda 3 Kensho นะครับ Kensho คือชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับซึ่งเป็น Aero Kit รอบคันนะครับจะมีทั้งชิ้นหน้าชิ้นข้างชิ้นหลังแล้วก็สปอยเลอร์หลังคานะครับมีให้เลือกทั้งรุ่น 4 ประตูซีดานนะครับแล้วก็รุ่น 5 ประตู Fastback นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานคือ Mazda 2 Hatchback Mazda Speed นะครับเราเลือกใช้ชุด Aero Kit ของ Mazda Speed นะครับสำหรับ Mazda 2 รุ่น 5 ประตู Hatchback นะครับก็เป็น 3 รุ่นที่เราจัดแสดงเปิดตัวในงาน Big Motor Sale นะครับพร้อมกับข้อเสนอพิเศษที่ได้เรียนไปแล้วนะครับก็เรียนเชิญลูกค้าผู้สนใจทุกๆท่านที่บูธ Mazda ในงาน Big Motor Sale ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของ Honda นะครับ Honda ก็มีรถมาเข้าร่วมเพียบเลยฮะ ที่เห็นอยู่นะครับเป็น Civic RS 2020 ซึ่ง ใส่ Honda Sensing มาแล้วนะครับ นอกจาก Civic แล้วนะฮะ ยังมี CRV ครับ CRV ก็ 2020 เหมือนกัน เติม Honda Sensing มาในรุ่นดีเซล แล้วก็ปรับในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ ตัวรถใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีซันรูฟด้านบนหลังคาครับ และอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังมาแรงนั่นคือ Honda City ครับ ทั้งหมดนะครับ Honda ประเทศไทยวันนี้อัดแคมเปญโปรโมชั่นมาในเรื่องของดาวน์ต่ำนะครับ บางรุ่นเนี่ยไม่มีเงินดาวน์เลยครับ แล้วรวมไปถึงตัวดอกเบี้ยครับ ดอกเบี้ยก็อยู่เพียง 1.99 นะครับ ลองเข้ามาที่บูธของ Honda กันดูครับว่า Honda นั้นมีข้อเสนอพิเศษกับรถรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง แน่นอนครับว่างาน Big Motor Sale นะครับเป็นงานมหกรรมยานยนต์เพื่อขาย Honda ก็อัดแคมเปญโปรโมชั่นมาเต็มๆเหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีรายการส่งเสริมการขายทั้งหมด เข้ามาดูกันที่งานได้นะครับ Honda แคมเปญร้อนแรงจริงๆครับ มาถึงพื้นที่ของ Morris Garage หรือ MG นะครับ MG มีรถเด่นมาทั้ง HS นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้า ZS 2020 ครับสองคันนี้ครับมากับเรื่องนวัตกรรม Smart Up นะครับ ทั้งในเรื่องคำสั่งเสียงแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างสะดวกสบายครับ ส่วนในเรื่องรายการส่งเสริมการขายนะครับ MG จัดเต็มทุกรุ่นครับ ตั้งแต่ Extender นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงวันละ 152 บาทครับ แล้วก็ ZSEV เขาให้ฟรีดอกเบี้ย 0% นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ มาดูกันในงานครับ อย่างที่บอกทุกรุ่นมีหมด แล้วก็ตกแต่งหลากสไตล์ครับ อย่าง HS คันที่เห็นนะฮะ ข้างบนเขาจะมี rack หลังคา แล้วก็ตอบโจทย์กิจกรรมไลฟ์สไตล์กับรถอเนกประสงค์จากค่าย Morris Garage หรือ MG ครับ แล้วตรงนี้ครับ MG ก็ทำในรูปแบบของฟู้ดทรัคนะครับ มีเรื่องของ shelf อาหาร วันนี้มาในเรื่องของรถขายของชำครับ พื้นฐานเป็น Extender ครับ ต่อเติมให้มันมาเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจแบบ Smart Up ได้นะครับ น่าสนใจครับ อย่างที่บอกไว้จัดแคมเปญหนักมากสำหรับ MG ในปีนี้ครับ แล้วก็โมเดลรถต่างๆ มีมากมายหลายรุ่นครับ โตโยต้าวันนี้นะครับ มากับสีฉูดฉาดของ Yaris 2020 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ Yaris รุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมทั้ง Yaris แล้วก็ a t i v นะครับ ส่วนที่ปรับปรุงมาใหม่มีอะไรบ้าง ชุดข้างหน้าใหม่หมดเลยครับ ความสปอร์ตของเขารวมถึงสีที่มันใหม่สดแล้วก็ฉูดฉาดมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนระบบตัวช่วยขับขี่ เขาใส่มาให้ทั้งตัว Lane Departure แล้วก็ตัวเตือนพร้อมช่วยเบรกก่อนการชนนะครับ อันนี้อยู่ในรุ่นท็อป เพิ่มเงินจากรุ่นเดิมเข้ามาครับ เริ่มตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 บาทครับ ถ้าท็อปไปเลย มีของมาให้ครบๆนะฮะ อย่างที่บอกทั้งตัวเตือนออกนอกเลน ตัวเตือนก่อนการชนพร้อมหยุดรถนะครับ แล้วก็สีสันใหม่สปอยเลอร์ใหม่หมดเลยเนี่ย เพิ่มที่ 30,000 บาทในราคารุ่นเดิม ส่วนรุ่นอื่นๆ มีอีกเดี๋ยวผมพาไปชมครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ สปอร์ตในตำนานอย่าง Toyota Supra ครับ ที่เห็นเป็นสีเหลืองนะครับ แต่จริงๆแล้วสีใหม่เขามาเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่า วันนี้ยังไม่ได้รถเข้ามาโชว์ เพราะว่าเรามาวันสื่อมวลชนวันแรกเลยครับ นอกจาก Supra ครับยังมีอีกหลายๆรุ่นครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ นี่ครับ Toyota Corolla Cross ครับ เมื่อมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาครับ รุ่นนี้กวาดยอดจำหน่ายไปเพียบ แล้วก็ Big Motor Sale ก็คงจะเป็นรุ่นที่กวาดยอดจำหน่ายได้ดีให้กับ Toyota เช่นเคยนะครับสำหรับงาน Big Motor Sale นะครับ Toyota ส่งแคมเปญกลางในเรื่องว่าใครจองรถในงานนี้รับไปเลยครับคูปองน้ำมัน 2,000 บาท ส่วนรายการส่งเสริมการขายที่เหลือนะครับ ติดต่อกับตัวแทนฝ่ายขายได้นะครับ ทุกโชว์รูมที่เข้าร่วมในงานนี้ครับรับประกันว่างานนี้ครับ Toyota จัดแคมเปญเด็ดๆไว้รอลูกค้าทุกท่านครับ พื้นที่จัดแสดงของ Mitsubishi ในปีนี้นะครับใหญ่โตมโหฬารครับแล้วก็แคมเปญมาเพียบเลยครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ครับ เขาเรียกว่ามีการลุ้นรางวัลใหญ่สำหรับคนที่จองในงานนะครับ มูลค่ารางวัลก็เป็นทองคำหนัก 5 รางวัล 100,000 บาท รวมถึง ตัวของแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย แต่จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปฟังจากผู้บริหารของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับ
ก็สำหรับที่บูธรถยนต์ Mitsubishi ในวันนี้นะครับเราก็มีไฮไลท์นะครับมาจัดแสดงด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกันนะครับคันแรกเลยครับอยู่ในด้านขวามือผมนี้แล้วนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับมาภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece แตกต่างเหนือระดับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับสีดำนะครับและก็สีขาวหลังคาดำครบครันด้วยเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยครบถ้วนเลยทีเดียว โดดเด่นครับตั้งแต่ภายนอกเลยนะฮะด้วยชุดตกแต่งนะครับโทนสีดำพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแผงกันกระแทกที่กันชนทางด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงหลังคาสีดำนะครับในรถสีขาว ส่วนทางด้านภายในครับก็โดดเด่นด้วยเบาะสีน้ำตาลนะครับซึ่งหุ้มด้วยวัสดุพิเศษ Colle Module นะครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับของ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,524,000 บาทนะครับและรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,629,000 บาท คันที่ 2 ครับไฮไลท์ที่ 2 ของเราก็เป็น Mitsubishi Pajero Sport GT Plus ใหม่นะครับด้วยสโลแกนที่ว่า plus ทางเลือกใหม่นะครับให้ชีวิตเหนือระดับ GT Plus ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยของ Pajero Sport ที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์นะครับทางด้านความคุ้มค่า แต่ยังคงความครบครันนะครับด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับรวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และก็ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราโดดเด่นนะครับตามแบบฉบับของ Mitsubishi Pajero Sport ส่วนราคาจำหน่ายนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 1,349,000 บาทเท่านั้น เรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือจองนะครับภายในวันที่ 31 สิงหาคม และรับรถภายใน 30 กันยายนศกนี้ รับฟรีไปเลยครับแพ็กเกจ 5 ปีดูแลดีถึงใจนะครับซึ่งประกอบไปด้วยค่าบำรุงรักษานะครับตลอดเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีไปเลยครับ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนาน 5 ปีเช่นเดียวกัน พร้อมกับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.99% นะครับ อันนี้ก็สำหรับ Elite Edition และ GT Plus อยากให้เชิญชวนนะครับทุกท่านเลยนะฮะได้มาทดลองขับนะครับได้มาสัมผัสกันนะครับกับ Pajero Sport Elite Edition นะครับและ Pajero Sport GT Plus ที่งาน Big Motor Sale 2020 นะครับที่ไบเทคบางนาแห่งนี้ แต่หากท่านใดไม่สะดวกครับก็พบกันได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศเลยครับ
ตอนนี้ครับมาอยู่ในพื้นที่ของค่ายตาดาวนะครับ Mercedes-Benz ครับแล้วก็อยู่กับพี่ชายท่านหนึ่งครับพี่อาทิตย์ชนาครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่อาทิตย์ชนานะครับเป็นผู้บริหารจาก TDC Motor ครับวันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบนซ์ในงาน Big Motor Sale ครั้งนี้ครับรถเด่นๆ แล้วก็แคมเปญที่พี่เขานำมาจัดแสดงในงานครับพี่อาทิตย์ชนาเล่าให้ฟังหน่อยว่า ความโดดเด่นของเบนซ์ product ต่างๆ ที่เอาเข้ามาโชว์ในงานนะครับรวมถึงแคมเปญโปรโมชั่นในงานมีอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง line up ที่เรานำเข้ามาก็เรียกได้ว่าแทบจะครบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็อย่างที่เรายืนอยู่ line up ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ของส่วนของ Mercedes AMG นะครับนะฮะสำหรับแฟนรถยนต์ที่รักความแรงนะครับแล้วก็ความหรูหรา
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยกันนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับสำหรับรุ่นไฮไลท์เองนะครับของเรานะครับก็จะไปอยู่ที่เทคโนโลยีของ EQ Power
อืม
ซึ่งเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid
ครับผม
ใน Generation ที่ 3 และนะครับ นอกจากจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งได้มากขึ้นนะครับ
ประหยัดเวลาในการชาร์จด้วย
ที่สำคัญนะครับ ยังช่วย ประหยัดเวลานะครับ
ครับ
ในการชาร์จ
ครับ
เติมน้ำมันก็เติมน้อยลงนะครับสำหรับรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid ของ Mercedes-Benz นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างครบถ้วนเกือบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น C-Class E-Class S-Class นะครับหรือว่า SUV ยอดนิยมอย่าง GLC
ครับผม
นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาชมมาดูในงานได้นะครับ แล้วก็แคมเปญสุดพิเศษนะครับในงานนะครับยังมีนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% ระยะเวลา
ฮะ ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอพี่
48 เดือนนะครับผม
4 ปี
ครับผม
0.99
0.99 ครับ รับรองครับ
Mercedes-Benz นะครับ
มานี่นะครับก็ได้ทั้งรถที่ชอบที่ถูกใจความหรูหราพร้อมกับความประหยัดนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นนะครับทาง TTC Motor นะครับ ก็ยังมีโครงการ TTC and Friend นะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับที่เราได้รับจาก partner ในกลุ่มท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ก็จริงๆแล้วพันธมิตรของเรานะครับ ก็จะเป็นโรงแรมชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศรีพันวาภูเก็ต บาบาบีชหัวหินนะครับเครือวิแรนด้า
ครับ
นะครับ หรือว่าทอสคานาเขาใหญ่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็ช่วยสนับสนุนในการของภาครัฐด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ไปเที่ยวกันนะครับ ไปช่วยกันสร้างเศรษฐกิจของบ้านเราให้กลับมาเหมือนเดิม
พี่กำลังจะหมายถึงว่าลูกค้าที่เข้ามาในงานเนี่ยเราจะมีในเรื่องของ voucher ในเรื่องที่พักอะไรตรงนี้ให้ด้วยอะฮะหรือยังไงเอ่ย
อันนี้จะเป็นสิทธิพิเศษ
อ่าฮะ
จากทาง partner ของเราที่เสริมมาให้เฉพาะลูกค้า
อ๋อ
TTC Motor โดยเฉพาะ
โอ้ย
นะครับ ก็เรียกว่ามาในงานเสร็จปั๊บเลือกรถคันไหนถูกใจปั๊บไฟแนนซ์โหดอกเบี้ยต่ำ 0.99 48 เดือนนะเรียบร้อยเสร็จปั๊บออกรถขับไปเที่ยวได้เลยหน้านะครับ
ขับไปเที่ยวต่ออีก ลองเข้ามาดูครับ Mercedes-Benz กับ TTC Motor ครับขอบคุณพี่ยุทธนามากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สำหรับ BMW นะครับแล้วก็มินิครับมาออกในนามของ Millennium Auto ครับงานนี้ครับรถเด่นๆมากมายเลยนะครับเข้าไปดูกันครับเดี๋ยวผมไล่รับชมครับ ค่ายมินินะครับคันนี้เด่นที่สุดแล้วนะครับ Mini John Cooper Works นะครับเป็นในรูปแบบของแฮชแบ็ก3ประตูมาพร้อมชุดแต่ง GT Limited Edition นะครับเริ่มจากตรงนี้เลยครับ เขามีการฝังสปอตไลท์ในแบบรถแรลลี่นะครับมาให้ด้วยนะครับ ดูดุดีเหมือนกันนะครับ พร้อมกับล้อแม็กสีดำนะครับ แล้วก็เป็นแม็กห้าก้านของ Work ครับคาลิเปอร์เบรกก็เป็นคาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่พร้อมกับทำสีนะครับในรูปแบบของ two-tone ครับ ตัวรถสีขาวมีคาดสติกเกอร์ GT Limited Edition นะครับ ข้างบนหลังคาจะเป็นสีแดงมาพร้อมกับ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ครับ ดูข้างหลังครับ ชุดแต่งดุดันเลยนะครับ จากด้านล่าง diffuser ตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่อออกตรงกลางครับ ส่งเสริมความดุให้รถคันนี้เนี่ยดุขึ้นมามาก แม้จะเป็นรถไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับ แต่รถไซส์เล็กแบบนี้เครื่องยนต์ไม่ธรรมดาครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร 231 แรงม้านะครับทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใน 6.1 วินาทีครับ ซีรีส์ 7 Plug-in นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Millennium Auto จัดแสดงแล้วก็เอาให้เป็นรถเด่นของทางค่ายนะครับ 745 LE X Drive M Sport คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ราคา 5,890,000 บาทครับ ราคาตรงนี้นะครับมาพร้อมสมรรถนะจากทั้งขุมพลังเครื่องยนต์แล้วก็ตัวพลังงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แรงม้ารวมกันแล้วเนี่ยทะลุ 400 แรงม้า แล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่ง คันนี้ทำ0ถึง100 ได้เพียง 5.1 วินาทีเท่านั้นครับสำหรับงานนี้นะครับ Millennium Auto นะครับผู้จัดจำหน่าย BM แล้วก็ Mini ในงานนะครับ มีแคมเปญแบบนี้ครับ ดาวน์ 0%นะครับ หรือจะผ่อนดาวน์ 0%เนี่ย 10 เดือนพร้อมกับ BSI ยืดเป็น 8 ปี รวมถึงแจกทองทุกวันครับ วันละ 1 บาทตลอด 10 วันนะครับ และข้อเสนออื่นๆ ติดต่อกับฝ่ายขายได้เลยครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของรถในตำนานนะครับ อย่าง Land Rover นะครับ Inchcape เนี่ยเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แล้วก็วันนี้ครับ Defender โฉมใหม่นะครับ เป็นโมเดลของปี 2020 เนี่ย มาจัดแสดงพร้อมกับจำหน่ายภายในงานแล้ว คันนี้นะครับเห็นตัวรถเนี่ยเบลอเบล่าบิ๊กบึ้มอย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเท่านั้นครับ แต่ว่ามากับแรงม้าสูงถึง 230 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่วนระบบขับเคลื่อนและโหมดการขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าตำนานแห่งการลุยป่าของ Defender รุ่นนี้เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะมากับโหมดการขับเคลื่อน และก็ระบบขับขี่ที่มากมาย รวมถึงการตอบโจทย์ของความอเนกประสงค์ภายในตัวรถ แล้วก็สมรรถนะในการลุยครับ ค่ายสิงห์ยกขาอย่างเปอร์โยครับ มาทั้ง 3008 แล้วก็ 5008 นะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ครับ 2008 ครับ คันนี้เป็นคันโชว์ที่ตระเวนมาหลายงานมาก แต่เปิดตัวปลายปีนี้ที่ Motor Expo ครับ รอลุ้นกันนะครับว่าราคาจะทะลุล้านหรือเปล่า แต่ก็สามารถมาชมตัวจริงได้ที่บูธเปอร์โยใน Big Motor Sale ได้ครับ ค่ายรถแบรนด์เกาหลีอย่างเกียนะครับวันนี้มีทั้งรถไฟฟ้าในส่วนของเกียโซครับแล้วก็รวมถึงตัว New Grand Carnival นะครับรถไฟฟ้าของเกียโซเนี่ยนะครับ เขามากับส่วนลดถึง 350,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะส่วน Grand Carnival ครับหลังจากที่เกาหลีเนี่ยออกตัวใหม่มาแล้วนะครับแต่บ้านเรายังอยู่ในตัวเดิม ซึ่งเขาอัดแคมเปญมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับตัว Grand Carnival รุ่น EX นะครับราคาเขาอยู่ที่ 1,991,000 บาท แต่อัดแคมเปญในเรื่องของดอกเบี้ย 0% นานถึง 48 เดือนเลยทีเดียวครับ นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยครับมาจัดแสดงในงาน Big Motor Sale เหมือนกันนะครับทั้งงานจัดแสดงรวมถึงแคมเปญส่งเสริมการขายแน่นอนว่าฮอตสุด ในชั่วโมงนี้ของนิสสันนั่นคือ Nissan Kicks e-Power ครับเขามาพร้อมกับแคมเปญแลกซื้อรถเก่านะครับแบบ trade-in มีมูลค่าเพิ่ม 20,000 บาทครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นรุ่นตกแต่งฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งเร็วๆนี้ครับผมจะไป ทดลองขับตัว Kicks e-Power ในรูปแบบทางไกลมาท่านผู้ชมได้รับชมลองดูนะครับว่า Kicks e-Power เนี่ยวิ่งทางไกลแล้วเป็นยังไงเร็วๆนี้นำเสนอใน Auto Motor Thailand แน่นอนครับ มาเจอทีเด็ดของนิสสันครับแต่ก็แปลกๆดีครับมีมาร์ชนะครับเอาเข้ามาจัดแสดงพร้อมจำหน่ายด้วย ผ่อนเพียงเดือนละ 3,800 ครับและอีกรุ่นที่เซอร์ไพรส์สุดๆครับ นิสสันซิลฟี่ครับรถออกมาตั้งหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีจัดแสดงอยู่เหมือนกันแล้วก็ ราคาลดลงมาเหลือ 700,000 บาททอน 1,000 นั่นก็คือ 699,000 บาทครับแน่นอนรถ2รุ่นนี้นะครับรายการส่งเสริมการขายเพียบแน่นอนลองเข้ามาคุยกับทางฝ่ายขายของนิสสันก็ดูครับ คันนี้ครับเราเพิ่งเจอกันไปเมื่อมอเตอร์โชว์ครับกับนิสสัน Navara N-Track Warrior ครับ เขาผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับแต่วันนี้ ในเรื่องของชุดแต่งเนี่ยนะครับ มีจัดจำหน่ายแล้วในส่วนของชุดแต่งนะครับตัว N-Track Warrior ตัวนี้นะครับเขาแยกจำหน่ายแล้วรวมๆทั้งคันเนี่ยอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับเมื่อนำตัวรถนะครับ 1,096,000 เนี่ยรวมกับ 80,000 กว่าบาทก็เบ็ดเสร็จประมาณ 1.2 ล้าน จะได้ชุดแต่งทั้งหมดแบบนี้ไปทั้งหมดเลยครับดูดุขึ้นนะครับแต่ ต้นทางมาจากนาวาร่าครับ TC Subaru ครับผู้จัดจำหน่ายของรถยนต์ค่ายทะลุไก่นั่นก็คือ Subaru นั่นเองนะครับ ปีนี้ใน Big Motor Sale ก็มีแคมเปญร้อนเหมือนกันรวมถึงตัวรถครับ Forester 2.0 EyeSight นะฮะมีการปรับเพิ่มในเรื่องของลำโพงนะครับรวมถึงกล้องที่มันมีความคมชัดมากขึ้นอันนี้ปรับพร้อมจำหน่ายภายในงานครับในด้านของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ 2.0 i EyeSight คันนี้นะครับดอกเบี้ย 0.99% ขับฟรี 90 วัน ประกันภัยชั้น 1 ฟรีอีก 1 ปีครับ แล้วก็ในเรื่องของบำรุงรักษาฟรีให้ 3 ปีเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สร้างยอดจำหน่ายให้กับ Subaru ไว้เป็นอย่างดีนั่นคือ Subaru XV ครับ XV ในวันนี้นะครับดอกเบี้ย 0% 60 เดือน ประกันภัยชั้น 1 ฟรีให้ 1 ปีนะครับ แล้วก็บำรุงรักษา 3 ปีเลยทีเดียว รวมถึงเหมือน Forester ครับ ขับฟรี 90 วันครับ ตัวแรงอีกหนึ่งคันของค่ายนี้ครับกับ WRX ครับ WRX นะครับหลายๆ คนที่รู้จัก Subaru รู้จักระบบขับเคลื่อน4ล้อรู้จักเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของเขา คงรู้ถึงสมรรถนะแล้วก็ชื่อเสียงที่โด่งดังของรถรุ่นนี้ครับ TT Subaru ครับอัดแคมเปญไว้อย่างนี้ครับ 180,000 บาทสำหรับเงินสนับสนุนการขายนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเข้ามาคุยกับฝ่ายขายเขาดูครับ ฮุนไดนะครับ รถ MPV ของเขานะครับในส่วนของ H1 ในส่วนของ Grand Starex นะครับยังได้รับความนิยมเหมือนเดิมครับ ดูผู้ให้ความสนใจนะครับ ทุกคันเนี่ยมีลูกค้าให้ความสนใจหมด งานนี้นะครับเขามากับตัวแคมเปญดาวน์ต่ำเพียง 10%นะครับแล้วก็ในเรื่องของขับฟรี 90 วัน รวมถึงบำรุงรักษาฟรี 24 เดือนหรือ 40,000 กิโลเมตรครับ ในส่วนของ Ioniq ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ราคา 175,000 บาทนะครับ แล้วก็โคน่าเริ่มต้น 185,000 บาทโดยประมาณ ส่วนรุ่นท็อปขยับไปประมาณอีกประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ อยู่ที่2,200,000 กลางๆครับ มาอยู่ในพื้นที่จัดแสดงของ Suzuki กันบ้างครับ Suzuki Motor ประเทศไทยนะครับ แต่งองค์ในเจ้า XL7 ใหม่ครับ มาพร้อมกับความเป็น crossover มากยิ่งขึ้นจากตัว Spotlight ตัวชุดแต่งต่างๆ ที่ยัดลงไปในนี้ครับ แล้วก็ตัว XL7 นะครับกำลังล่ายอดจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ครับ เปิดตัวไม่นานยอดจำหน่ายทะลุไป 3-4 พันคันไปที่เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทครับ แคมเปญส่วนลดนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้เขาให้ 10,000 บาท แล้วก็ขับฟรี 90 วันครับ นี่ครับ เล็กพริกขี้หนูจากซูซูกิครับ ในงานนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงไม่ถึง 2,000 บาท 1,999 ขับฟรี 90 วันนะครับ แล้วก็พร้อมรับประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีครับสำหรับเซเรโอนะครับ ในงานนี้ครับมีราคาพิเศษครับ 401,000 บาทเป็นค่าตัวของเขาครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki ก็ว่าได้ครับ ต่อจาก XL7 นั่นก็คือ Suzuki Swift ครับ Swift รุ่นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า GL Max Edition ครับ เป็นรุ่นที่ได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ จากอะไรบ้างสังเกตนะครับชายล่างรวมถึงในเรื่องของสติกเกอร์สีสันต่างๆ ที่เป็น part ชิ้นใหม่เข้ามา ตรงนี้ฮะที่เขาปรับเข้ามานะครับ แล้วก็ จัดแคมเปญโปรโมชั่นไว้เหมือนกันนะครับ แบบเดียวกับ XL7 เลยครับ ในโซนของรถมือ 2 แล้วก็รถนำเข้านะครับ ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ เป็นแบรนด์ HSM ครับ แบรนด์ HSM อันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเพิ่งไปทดสอบสมรรถนะที่จังหวัดอยุธยากันมาครับ แล้วเขาก็มาจัดแสดงอยู่ในงาน Big Motor Sale 2020 ด้วยครับ รถกอล์ฟครับ แต่สมรรถนะ ลุยครับ พร้อมกับแต่งลุยมาในตัวเลยครับ 285,000 บาท เป็นรถกอล์ฟไฟฟ้าด้วยนะครับ จาก DT Motor ครับ ดูรูปลักษณ์กันครับ ดุขนาดไหนครับ ย้ำอีกทีรถกอล์ฟครับ ยางรถยนต์ก็มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็Bridgestone มาออกงานนี้ครับ กับรุ่นนี้เลยครับ ล่าสุดของเขา Potenza RE 004 ครับ Bridgestone ได้นำนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ มาจัดแสดงภายในงาน ซึ่งบริษัทในเครืออย่าง Firestone ก็มีมาจัดแสดงแล้วก็พร้อมจำหน่ายในงานนี้เหมือนกันครับ คิดถึงรถมือสองนะครับ อย่าลืมอมรรัชดาครับ อมรรัชดาเขานำรถที่ผ่าน warranty นะครับ จากบริษัทมาจำหน่ายในงานนี้ พร้อมกับจัดแคมเปญครับ Premium Warranty 3 ปีครับ รับประกันอะไหล่ 128 รายการครับ แบรนด์หรูๆทั้งนั้นครับที่อมรนำจัดแสดงครับ ในส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับ หนีไม่พ้นกับ Yamaha ครับ Yamaha ก็จัดแสดงไว้เยอะนะครับ ทั้งในรูปแบบของ Big Bike ในรูปแบบของสปอร์ตในรูปแบบของ Touring มากันครบเลยครับ ในส่วนของ ตัวดาวเด่นนะครับ แล้วก็ตัวแรงสุดของค่าย Yamaha R1 ครับ ตกแต่งสีสันแบบนี้นะครับ ลงสนามแข่งได้เลยลุ้นรับนะครับ ส่วนลดสำหรับบางรุ่นเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำอีกทีสำหรับบางรุ่น 135,000 บาท แล้วก็ในเรื่องของตัวดอกเบี้ย 0.99%เท่านั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับกับงาน Big Motor Sale 2020 ที่เรานำเสนอไปนะครับ ทั้งรถใหม่ป้ายแดง ทั้งรถมือ 2 รถจักรยานยนต์รวมถึงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ก็ แคมเปญส่งเสริมการขายนะครับ มีเพียบเลยงานนี้รถเด่นๆ ก็มีเยอะแยะมากมายครับ มีท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างจุใจครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ channel ของเราครับ Auto Motor Thailand ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ ข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงรถยนต์นะครับ เตรียมนำเสนอให้ท่านได้รับชมครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปรับชมงานต่อครับ สวัสดีครับ